สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกเวลาตีสามห้านาทีนะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ บ้านเขานะบ้านเราก็มันก็จะตรงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ตีสามห้านาทีนะครับออกผลนะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะให้สอง สาม สี่เน้นที่สามกับสี่มาหกสามสามหกนะ คู่เจาะหายแล้วมั้งเนี่ยให้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ หนึ่งอ่ะมันมาหกข้างหน้าเนี่ยตัวเดียวโอ้เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเน้นทางนี้มันก็จะมาทางนี้แปลกเนาะ อืม เอาทุกตัวเลย <laughs> เอาเอาทุกตัวเลยมันจะหนีไปไหนถ้าเอาทุกตัวมันจะเป็นอะไรขึ้นรู้ไหม ถ้าเราจับคู่ทุกตัวเนี่ยเรามันก็จะไปเบิ้ลอ่าไม่ไปเบิ้ลก็ไปเลขพี่น้องที่เราไม่ได้จับกันประมาณนี้ อืมเขาเรียกว่าคนไม่มีโชคไม่มีดวงเนาะจับตัวไหนก็หนีหมดหนีหมดอืม สรุปแล้วก็คือให้ไม่แม่นนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องโทษอย่างอื่นโทษคนอื่นหรอกโทษโทษตัวเองนี่แหละ ให้ไม่แม่นเลยอืมประมาณนี้นะครับ อ่าขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับดาวโจนส์เช้าศูนย์หนึ่งสองนะนี่นะศูนย์หนึ่งสองนี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองอ่าครับ เรามาจับคู่ที่คราวนี้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ อืม เราเน้นที่หนึ่งเนาะอ่าหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งตามนี้อันนี้ขอเอาท้ายๆแล้วกันนะครับ อ่านี้นะครับ อ่ะจดเอาเลยคราวนี้ ครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงถ้าใครไม่ชอบนะใครชอบก็เอาไปใช้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้สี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 ฟ้าฟ้านี่นะเด่นนะเลือกเอานะครับหนึ่งหนึ่งลูกวิ่งนะครับอันนี้ชุดวินนะเออชุดวินนะครับขอเน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะ อ่าเรียบร้อยแล้วจดเอาคราวนี้ถ่ายภาพหน้าจอเอาอ่ะให้เวลาถ่ายภาพหน้าจอแก๊กเดียวนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อืม อ่าจับเอาเลยนะครับ โอเคนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนี่ครับสวัสดีครับ